สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทาง True Vision ได้เวลาของความบันเทิงจากภาพยนตร์เรื่องดังระดับฮิตติดชาร์ตกันแล้ว กับเรื่องราวเบื้องหลังการทำงานของภาพยนตร์สุดฮอต และตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆ จากสองค่ายภาพยนตร์ดัง Paramount Pictures และ Universal Pictures ในรายการ Movie Hit ติดชาร์ต 2017 กับน้ำ กัญญ์กุลณัช ปัญญากิตินันท์ค่ะ จะได้หยุดยาวแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้สัปดาห์วันแม่ อย่าลืมไปกราบเท้าคุณแม่งามๆด้วยนะคะ แล้วก็พาคุณแม่ไปเที่ยวไปทำบุญ หรือว่าดูหนังสักเรื่องหนึ่งนะคะ อย่าลืมใช้เวลาวันนี้ให้คุ้มค่ากับคุณแม่คนที่รักคุณมากที่สุดค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มต้นกันด้วยช่วง UIP Update กับข่าวคราวของโปรเจกต์ภาพยนตร์เรื่องใหม่ล่าสุดจาก Paramount Pictures และ Universal Pictures ค่ะ อีก 2 สัปดาห์นับจากนี้นะคะ ที่ภาพยนตร์สารคดีเรื่องดัง ที่ภาคแรกเคยสร้างปรากฏการณ์มาแล้วทั่วโลก ก็จะเข้าฉายในบ้านเราแล้วล่ะค่ะ กับ An Inconvenient Truth 2 ปัญหาของภาวะโลกร้อนไม่ใช่ปัญหาของใครแค่คนเดียวนะคะ แต่เป็นปัญหาของเราทุกคน หากคุณยังไม่เข้าใจว่าภาวะโลกร้อนคืออะไร ไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วคุณจะเข้าใจค่ะ กับ An Inconvenient Truth 2 ปีนี้นะคะคงเป็นอีกปีหนึ่งที่แฟนๆ ของดาราหนุ่มทอมครูซเนี่ยจะแฮปปี้อย่างมากเลย เพราะว่าในปีนี้มีภาพยนตร์ที่เข้าฉายด้วยกันถึง 2 เรื่องนะคะ จาก The Mummy ภาพยนตร์เปิด Dark Universe สู่ภาพยนตร์ที่สร้างจากเรื่องจริงเรื่องนี้ American Made เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาของตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆ จาก Paramount Pictures และ Universal Pictures กันแล้วค่ะ หมดเวลาของรายการในสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจาก K-Land สยามสแควร์วันชั้น 3 พบกับน้ำและรายการ Movie Hit ติดชาร์ต 2017 ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ